วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดรพลกฤษแสงอาวุธ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและเครือข่ายศิษย์เก่า เป็นประธานต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์การุณด่านประดิษฐ์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และคณะผู้นำนักศึกษา เพื่อศึกษาดูงานกิจการนักศึกษาของกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เพื่อส่งเสริมและพัฒนากิจกรรม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการดำเนินงาน ด้านกิจกรรมนักศึกษา ณ ห้องประชุมวิศวกรสังคมชั้นสอง กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ครั้งที่สาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนารัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี ได้มอบเกียรติบัตรยกย่อง นักศึกษาที่มีผลงานระดับประเทศ กิจกรรมเด็กดีต้องอวด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ คน ณ ห้องราชพฤกษ์สาม ชั้นสาม อาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนารัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้ดรสมปราชญ์วุฒิจันทร์ รองอธิการบดีฝ่ายพันธกิจสัมพันธ์และเครือข่ายสังคม ร่วมแถลงข่าวความร่วมมือการจัดการขยะอินทรีย์ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี กับเทศบาลตำบลขุนทะเล นำโดยนายทัพชนะมะลิเผือก นายกเทศมนตรีตำบลขุนทะเล มิสเตอร์รีโนเมเยอร์ จาก ยู เอ็น ดี พี ผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย และคุณสายใจมงคลเจริญ ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เขตสุราษฎร์ธานีหนึ่ง ในการจัดการขยะอินทรีย์ ในพื้นที่ตำบลขุนทะเล เพื่อนำมาผลิตก๊าซชีวภาพและปุ๋ยหมักจากผักตบชวา เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้สู่ท้องถิ่น และต่อเนื่องในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ได้มีการประกาศผลและมอบรางวัลให้กับผู้แข่งขันกิจกรรม Third Day Zero Waste Challenge และมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีกิจกรรมขยะรีไซเคิล ลุ้นโชคกับราชลัคกี้ระยะที่สอง ภายใต้โครงการธนาคารขยะเพื่อชุมชนต้นแบบ พร้อมนำชมวิถีทำปุ๋ยหมักจากไส้เดือน ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี